อ๋อ มีแห่ใส่กันด้วย คืออะไร
ไปไหนเคส
อะไร
หืม
เดี๋ยวนี้ไม่หยุดนิ่งเลยเดินอย่างเดียว
โอ้โห
เหรอ เดินจากเนี้ยเหรอ
โหเดินไปสโมสรเลยเหรอลูกวันนี้หือ
อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย อันนี้อะไร
รถยางแดง
อ๋อรถเสียรถเสีย หมดแล้ว
ไหว
เอา นี่ไง
นี่ไงอะไร
นี่ไง
รถดับเพลิงเหรอลูก
ลูกพักเดี๋ยวพรุ่งนี้ปอกให้กินเลย กำลังดีเลยเนี่ยกรอบ ในส้มลืมซื้อ
เอาอะไรเคส หืม
เดี๋ยวเราลองเรื่องเข้าใจก่อน
ดูอะไรลูก หืม ดูอะไร
อืม
หืม ดูพี่ดูพี่สิงโตเหรอลูก
ได้เสียไม่ได้ลูกติดไปแล้ว
หืม จะดูอะไรลูก
อือปะน่ะ
เดี๋ยวลูกแกะไม่ออก
คุณอือปะลูก
หืม
เออคือเหรอ
มามันมีกลิ่นกลิ่นนะเมื่อกี้
มาแล้วเคส พี่คุณก็เอ๋อลูก
อ๋อนิ่งเลยนะไม่บอกเลยนะว่า ดีนะยังไม่ได้กิน
ยังเหรอ
ยังนะยังไม่ได้กิน
มันก็มาแล้วนะ
หมาไม่ได้กิน
ดีเลยพ่อโจมาพอดีเลย
อ่ะจัดไป เคส
หมดย่างลูกคุณ
เคสกินส้มยังลูกวันนี้
กินแล้วจ้า
หืม
กินแล้วจ้า เอา ของคุณหมดยังไม่ได้ไปเก็บให้ เอ้ยไม่เอาเข้าปากไม่ได้น้ำมันไม่ได้ลูก
แฮะ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
สารเคมีลูก
ต้องเลย บายบายใคร
ไว้เอา
หืม
ไว้ที่ แล้วที่เลอะอยู่ไหนแม่
เอา เอา
อะไรคะ
แล้วที่เลอะ
คอมไป
รถที่เลอะเหรอเดี๋ยวไม่มี
หืม
คุณป่ะน่ะ
ยอยักษ์เหรอยอยักษ์เหรอ
ที่คุณยังไม่ได้เขียนยอยักษ์ค่ะ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ใหญ่ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ไหนใครน่ารัก ยอยักษ์ ยอยักษ์
กอไก่ทีเคส
ไก่กุ๊กกุ๊ก
อืมเราพูดกอไก่ได้
โอ้กุ๊กกุ๊กอ๋อกุ๊กกุ๊ก
อืมไก่กุ๊กกุ๊กยายบอกเขา
อือจ้ะ ยังไว้หมด
กุ๊กกุ๊ก
มีอันนี้เลย เอาขวดมาล้างก่อน